โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 มาด้วยกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับทุกคนเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นนะครับผม มาเดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time นะครับนี่คือกลุ่ม Lucky Time เฮียนะครับมาจองเวดอกนี้คือแบบแน่นจัดกว่าจะได้มาก็เติมเพิ่มอีกหนักเหมือนกันนะทุกคนนะก็จัดไปก่อน เกมแรกนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็อันนี้เป็นของเมื่อวานนะครับก็สำหรับคนที่กำลังหากลุ่มหรือว่าอยากเข้าร่วมกลุ่มเดียวกับเฮียก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนเฮียได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มา ก็มาอยู่กับชายเชียงวินของเราจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาบ V3 นั่นเองทุกคน ก็ตอนนี้เฮียก็ปั่นแปดดีอยู่ที่ช่วงเวลา 6:06 ดอกแรกไป 2,500 ไม้นี้ไม่ได้ซื้อนานแล้วนะครับ 2,500 นะ เองจะให้เฮียหมุนถึง20เลยบอ ดอกแรกผ่านไปดอก2ดอก3ค่อยๆตามไป ลงผิดคิดภาคภูมิใจว่าไอ้แปะจะให้เล่นสูตรนี้ เฮียว่าแล้ว <laughs> ลงคิดว่าคิดภาคภูมิใจว่าไอ้แปะจะให้เล่นนะที่ไหนได้ หลอกเฉยๆ ไปวงล่างต่อครับ ถามว่าช่วงนี้ไอ้แปะแน่นอนไหมสำหรับเฮียก็ไม่ค่อยจะแน่นอนเท่าไหร่นะครับทุกคนนะ ไม่ค่อยจะการันตีได้เท่าไหร่ในการเล่นแปะครั้งนี้นะครับช่วงเวลานี้คือแบบเอ้ยไอ้แปะน้อยไอ้แปะนะอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ อีกอย่างหนึ่งช่วงต้นเดือนด้วยนะครับก็จะปั่นยากๆหน่อยสำหรับการปั่นสล็อตนะทุกคน ครับ โอเคไม้คู่บุญเฮียมา12 คูณ 14 let's go ไม้คู่บุญนะ แต่ไม้แรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่หรอกทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ไม้แรกไอ้แปะนี่คือไม่ตกดำก็เข้าไปว่าวล้วนเหมือนกันนะ10แถวแรกซองแดง สวย ซองแดงมา ไม่มาวะ ไม่มาวะ จัดไปก่อนดอกแรกรางวัลก็ตัว 1,330 บาท เอ๊บไม่มาต่อ เอ๊บยังไม่มา โอ้ ไปต่อฮะ ไม่ไหลเลยว่ะ แปะเพื่อนนี่แหละทุกคนมันชอบเข้ามาว่าวนะไม้แรกๆเอาละ มีแววขาดทุนสูง โอ้โหหน่วงด้วยเกม ชีวิต ชีวิตหน่อยชีวิตสาจริงฉับ เย้ไม่มา โอ้คืนทุนให้กูก่อนก็ได้อะโอ้โหมึงย้ายกูขาดทุนไม่กี่บาทเนี่ยนะ โอ้โหขาดทุนเฮียว่าเลย ไม้แรกไอ้แปะช่วงนี้คือขาดทุนบ่อยอยู่นะทุกคนนะ ตกดำไม่พอข้างในแดกอีกมิจฉาชีพชัดๆมิจฉาชีพดีๆนั่นเองไอ้แปะเนี่ย โอ้โห เฉียดเส้นยาแดงผ่าแปด โอ้โหรอด ไปต่อเลยเพื่อนรักไปต่อเลยเพื่อนรักเอ้าหน่วงแปลกๆหน่วงแปลกๆ ช่วงนี้ไอ้แปะกินเราบ่อยเกินไปแล้วนะครับทุกคนนะ โอ้โหดำล้วน คือเองจะมาดำล้วนใส่เฮียบอก อะ เองจะมาดำล้วนใส่เฮียไม่ได้นะเว้ย โอเค โอเค are you ready? แล้วมันรายแดดวอเอเอวอเอเอตกดำเกินไปเพื่อน โอ้มาจองเวเฮียก็เติมวันนี้กูต้องเติมมึงอีกบอก ไปไกลๆไปไกลๆเลยวงดำไปไกลๆเลยไม่ต้องมาหน่วงไม่ต้องมาอยู่ใกล้ชิดไปไกลๆอย่างนั้นแหละไม่ต้องมาหน่วงไม่ต้องมาอยู่ใกล้ชิด โอ้โหมึงเกินไปแล้วไอ้แปะ โอ้ยมึงเกินไปบอเพื่อน เดี๋ยวกูก็เลิกเป็นเพื่อนกับมึงอีกรอบนึงหรอก คือไม่อยากมีคนคบหรือว่ายังไง ไม่เรียกเพื่อนก็ได้นะ โอเค โอเค are you ready? After right that วเอเอวเอเอร้องเพลงให้มันฟังแม่งเลยทุกคน <laughs> วเอเอให้มันฟังเลยปะ รู้จักเปล่าเพลงเนี้ยเฮ้ยดังเว้ยไอ้เปะวเอเออ่ะเพื่อนวเอเออ่ะเพื่อน โอ้โหหน่วง มึงไม่วอเอเอกับกูหน่อยเหรอ ขอไม้3,000หน่อยทุกคน ขอไม้3,000หน่อย ขอไม้3,000หน่อย ไปย้ำนอนหนูไม่วะไม่เวะไม่เอะอะไรสักอย่างแล้วมา ตั้งใจเล่นก่อน มา เออ นอนหนูย้ำๆไป โอ้ข้างบนหน่วงยังอ่ะ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอ้ยแปลกูยังไม่เล่นกูได้เล่นไม้เดียวอยู่เลยนะเพื่อนโอ้โหมึงเกินไปแล้ว โอ้ยหมุนเกิน14กูยังไม่ได้หมุนเลยมึงให้กูจะตัน20ให้ได้เลยว่างั้นเถอะโอ้โหเพื่อนเอ้ย เออกูไม่เติมด้วยกูบอกเลยกูเสียกูไม่เติมด้วย เออไป เออไป ไปอีก เออมันต้องอย่างนั้นไปขอทีเดียวเท่านั้นแหละเพื่อนมา ขอทีเดียวคืนชีพ ทีเดียวคืนชีพเบรกเลยเบรกตรงนั้นเลยเบรกตรงนั้นเลยเอ้ย ได้เล่นแล้วเว้ยหมายที่สองเกือบหมดตูด <laughs> เกือบหมดตูด โอ้โหได้เล่นข้างในก็ไม่จ่ายกูอีกโอ้โห จ่ายแต่ละดอก ได้เล่นทั้งทีข้างในว่าวเฉย เออ ไหลหน่อย บาทักเค เจไปก่อนเคมาไหม มาทำไมเยอะแยะเนี่ยกบ นอนหน่อยดิเพื่อนนอนมาหน่อยดิ แตกในบ่อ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 อุ้ยเยอะแยะมาเถอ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 ะ ไม่มาแล้วกดข้ามกดข้ามกดข้ามเลย กดข้ามด่วนเลย เล่นลิ้นเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มานะทุกคนนะ จัดไปก่อนเราก็ตัว 1,800 บาท เจเต็มระบบหัวสิงโต โอ้ไหลหน่อยเพื่อน ปลาทัดแถวแรกโอ้โหอยากได้ปลาทัดไม่ให้เฉยไม่ได้เสืองละนึกว่าจะได้เสืองสักหน่อย จัดไปรางวัล super mega super ก้อนโต 3,240 ออกเลย จัดมา 7,600 เหมือนจะดี โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอเพื่อน เฮียว่ารอบนี้มันไม่ให้เราเล่นชัวร์ 100% เฮียบอกเลย มีโอกาสน้อยมากนะที่มันจะให้เล่นอีกรอบหนึ่งเนี่ยทุกคนคูณ20เนี่ย เปอร์เซ็นต์1 ใน 100นะครับที่มันจะให้เล่นต่อนะมาดูกันว่า1 ใน 100% นั้นจะมีไหม1 ใน 100ไอ้แปะจะให้เล่นบอ เออนั่นไงเฮียบอกแล้วเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะทุกคนที่จะได้เล่นต่อนะครับ ไม่มีทางที่มันจะให้เล่นต่อแน่นอน โอ้โหหน่วงเฮ้ย มา โอ้โหไม่มีรายจ่ายเลยกูซื้อดีไหมเนี่ย หมุนข้างบนบ้างข้างล่างตกดำเกินนะคนนะ มาไม้ 5,000 ทุบชีวิตไปเลย ทุ่มสุดตัวใส่หมดปอก โอเคสวย โอ้โหหน่วงแปลกๆหน่วงแปลกๆโอ้ยแปะ เฮียอะไรอย่างเชื่อมันจริงๆเลยว่ะโอ้โหแดกยับยับแดกไม่เลี้ยง แดกยับยับแดกไม่เลี้ยง โอ้โหเรียบร้อยทุกคนลาก่อนฮะ มันก็แดกเกินไปบางทีนะ ไม่เติมเพิ่มนะเฮียขออนุญาตไม่เติมเพิ่มนะพอก่อน โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวายที่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG นั่นเองทุกคนวันนี้แดกยับเลยไม่ใช่วันนี้หรอกช่วงนี้คือแดกยับมากๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยละกันคนก็สำหรับวันนี้เฮียเราขอตัวลาไปก่อนละกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น ฮ่า